สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับยายทองน้องตูนอีกแล้วพี่น้องมาพ้อกันคลิปนี้ยายทองสิพาพี่พาน้องไป อันนั้น ลวกผักขมกัน วิธีลวกผักขมให้แซ่บให้กรอบเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งกันก็ เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายทองน้องตูนแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ อัน นำยายทองเนาะจ้ะพี่น้อง อันเฮาไป ยายทองก็บ่มีหยังหลายคิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าล่ะพี่น้องก็ไปหาพี่หาน้องคือเก่าเนาะ มื้อนี้ยายทองสิพาไปลวกผักขม ลวกผักขมกัน ผักขม <coughs> วิธีลวกเป็นจั่งใดมันจั่งสิแซ่บเนาะหน้านี้กินผักขมกันเนาะพี่น้องกับแจ่วกับลวกผักอิหยัง เฮาหลายอย่างล่ะยายทองก็สิมา อัน บอกวิธีการลวกผักขมเนาะพี่น้องให้แซ่บให้หอมเนาะให้คงที่ ได้กินแล้วก็สิหอมคิด ฮอดลูกฮอดหลานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อันมาเบิ่งยายทองสิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าลวกจั่งใดยายทองก็ต้มน้ำไว้แล้วเนาะ ยายไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยายทองก็มีผักขมนี่ล่ะพี่น้องผักขม มีผักขม ผักขมแบบในป่าบักพริกเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่ผักขมนี่ มีผักขม แล้วก็ มีเกลือยายทองก็ต้มน้ำแล้วเลยเดี๋ยวอัน ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง น้ำเดือดเนาะ ยับไปแหน่จักหน่อยสิพี่น้องสิได้เห็นน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่เกลือเนาะพี่น้องใส่เกลือ ใส่เกลือให้มัน จักหน่อยอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องอย่าใส่หลายเนาะ อย่าใส่หลายมันก็สิเค็มไปอะนะพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว ยายทองก็สิ ผักหอมนี่คันมันอ่อนก็รากมันก็กินได้เนาะมันมีวิตามินพี่น้องผักหอมนี่มันเป็นยาชนิดหนึ่ง ที่เฮา นานๆเฮาก็สิท้องผูกท้องหยังเฮาก็กินได้เนาะพี่น้อง เป็นยาชนิดหนึ่งของเฮา เป็นอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ใส่ลงไปพี่น้อง หลายๆอย่างซี้มันน้อยเด้พี่น้อง เราก็คนเกลือมันก็สิละลายแล้วล่ะพี่น้องเกลือน่ะ เกลือมันก็สิละลาย ให้มันหอมแต่ส่ำนี้มันก็หอมแล้วพี่น้อง คันผู้เฒ่าเพิ่นก็มักเละๆเนาะมักเปื่อยๆนั่นล่ะ ผักขมนี่ยายทองก็ล้างดีสะอาดหลายน้ำ เนาะพี่น้อง เราลวกไว้คันผู้หนุ่มผู้แก่จั่งซี้ก็คือผู้หนุ่มผู้หยังจั่งซี้ก็ มัก กินแบบ มีรสชาติหอมหอมจักหน่อยเนาะพี่น้อง มันก็สิ ลวกๆส่ำหนึ่งนี่ก็ กินได้พี่น้อง เนาะ ให้มันเดือดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันเดือด ปิดฝาไว้จักหน่อย เราก็สิได้กินดีๆบัดนี้ คือเอาพอดีพอดีนะพี่น้อง ได้ประมาณนี้สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว ก็คือพอดีเนาะนี่ บ่ต้องให้มันเปื่อยแรงนะพี่น้อง ยายทองก็สิตักออก ได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง บ่ต้องให้มันเปื่อยแรงนะมันสิบ่มันเละคันผู้เฒ่าบ้านเราพ่อแม่เราเพิ่นบ่มีแข้วเพิ่นก็ กิน แบบเละๆนะ มันสิหอมหอมแหมพี่น้องหอม ไปจัดใส่โต๊ะได้สำบาย พี่น้อง รสชาติของเกลือก็สิพอดีกับเราอันนี้ไปกินกันเลยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ กิน กับอาหารว่างๆพี่น้องกับอาหารที่รวดเร็วทันใจ อาหารจานด่วนเนาะพี่น้องนี่คือกินแบบอีสานบ้านเราก็ มีกบ ทอดกบเนาะพี่น้องมีกบนำบ้านเราก็เหมาะ มีปลาเข็ง เหมาะ มีปลาเข็ง กิน มาซิม อาหารบ้านๆง่ายๆพี่น้อง กินผู้ใดมัก กินกินกับแจ่วปลาแดกเรา หอม หอม หอมผักขม หอม ผักขมบ้านเฮา แซ่บพี่น้อง ปิ้งกบ สุดยอดเลยพี่น้อง ลวกผักขม กินกับแจ่ว ทอดกบ ทอดปลาบ้านเฮา อาหารบ้านเฮา แซ่บๆ กินอยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่ โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ปลาดุกน้อยบ้านเฮา ปลาเข็งน้อยบ้านเฮา ปลาเข็งนาเฮาพี่น้อง กินอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮาแซ่บ ผักขมนี่ก็เก็บอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ในสวนในป่าบักพริกเฮานี่ล่ะพี่น้อง <coughs> แซ่บหอมชื่นใจ <coughs> แซ่บพี่น้อง นี่คือสูตรยายทองกินอยู่ซุมื้อ บ่เบื่อบ่หน่ายพี่น้อง คือเฮ็ดกันง่ายๆ อาหารจานด่วนเนาะพี่น้อง แซ่บ แซ่บ เป็นจั่งใดพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายทองเนาะพี่น้องเนาะ ไปละพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาให้กำลังแรงใจยายทอง ไปละพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า